ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา ท่วงท่าลีลาสมชาวฟ้าชาวสวรรค์ ผู้มีดวงพัก งามกว่าเพ็ญจันทร์ ดวงตาเชิดชันเป็นประกายเกินกว่าดารา รอยยิ้มสดใส ช่างงามพิไลเกินคำใดจะพันนานา ได้ด้วยผลบุญ ปิยวาจา เป็นถ้อยเสน่หา และชวนชาวลาให้มาสร้างบุญ ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา ท่วงท่าลีลาสมชาวฟ้าชาวสวรรค์ ผู้มีดวงพัก งามกว่าเพ็ญจันทร์ ดวงตาเชิดชันเป็นประกายเกินกว่าดารา ผิวพรรณผ่องใส ด้วยศีลละไมที่ทำไว้ได้มาเกื้อหนุน ไม่เคยขาดเลย ในบุญทุกบุญ บุญจึงค้ำจุน ให้ท่านมีสมบัติมากมาย ทิพยานของท่านใหญ่โตโอฬารด้วยบุญมหาทานนำยวดยานมาน้อมถวาย ทั้งทำภาวนา เข้าถึงธรรมกาย ท่านจึงสุขสบาย ทั้งกายใจอยู่ในสวรรค์
ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา
ทั้งกายใจอยู่ในสวรรค์
ท่านเทพนารี ผู้มีบุญญา
ทั้งกายใจอยู่ในสวรรค์ ท่านเทพนารี
เจริญพรลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายปาล์มบีทุกท่านนะ วันนี้หลวงพี่ขออนุโมทนาบุญเจ้าภาพภัตตาหาร ประจำวันเสาร์ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ มิสเตอร์ Bill Cross and Family มิสเตอร์ Robert Charles Haynes ธนิตาถมทองและครอบครัว กัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์และครอบครัว กัลยาณมิตรจัสมินทรานและครอบครัว กัลยาณมิตรมาลีแดงและครอบครัว กองทุนเจ้าภาพภัตตาหารรายวันตลอดเดือนนี้ กองทุนบำรุงวัดฝ่าวิกโควิดเอ่อผ่าวิกฤตพิชิตโควิด สิบเก้า ประจำเดือนนี้ทุกๆคน ก่อนที่พวกเราจะได้รับพรพระอันเป็นอริยประเพณี ขอให้พวกเราได้หลับตารวมใจตามตรึกระลึกนึกถึงบุญกันสักครู่หนึ่งนะ บุคคลแม้มีทรัพย์น้อยแต่มีศรัทธามั่นคง พระอริยเจ้ากล่าวว่าไม่ใช่คนยากจน แม้จะจนเพราะมีทรัพย์ภายนอกน้อย ก็เป็นความจนชั่วคราว เมื่อขยันประกอบสัมมาอาชีวะและหมั่นสั่งสมทานกุศลอย่างต่อเนื่อง ย่อมเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญ ดุจน้ำที่ไหลลงสู่หม้อทีละหยาด ก็ทำให้หม้อเต็มไปด้วยน้ำได้ ตรงกันข้าม บุคคลแม้มีทรัพย์มาก แต่ไม่มีศรัทธา ถึงรวยก็รวยชั่วคราว เมื่อผลแห่งทานกุศลในอดีตส่งผลจนหมดกำลัง และมีความตระหนี่ครอบงำ ไม่ให้ทาน ไม่มีบุญใหม่เพิ่มเติม ไม่นานชีวิตก็จะตกต่ำ กลับสู่ความยากจน ดุจไม้ใหญ่ที่รากเน่าเสีย ไม่สามารถดูดซึมอาหารและน้ำจากผืนแผ่นดินได้ ในที่สุดก็ล้มลง บุคคลผู้มีศรัทธามั่นคงจึงได้ชื่อว่ามีอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐของพระอริยเจ้า เพราะทรัพย์คือศรัทธานี้สามารถปิดประตูอบายได้นำชีวิตไปสู่หนทางสวรรค์และพระนิพพานได้ ดุจฝนที่ตกบนเขาสูงย่อมไหลรวมลงสู่ห้วยหนองคลองบึง ไหลไปสู่แม่น้ำและลงไปสู่มหาสมุทรคือพระนิพพานในที่สุด คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นกุศลของท่านทานะบดีทั้งหลาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐานโดยอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโย ผู้นำสร้างบารมีของพวกเราทั้งหลาย บารมีธรรมของหลวงพ่อทัตตชีโว ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกทุกคน บารมีธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย บารมีธรรมของคณะสงฆ์ที่ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองตามพระธรรมวินัยด้วยดีเสมอมา รวมทั้งอำนาจทานกุศลที่ท่านทานะทั้งหลาย ได้ตั้งใจกระทำไว้อย่างดีแล้วในอดีตที่ได้กระทำในวันนี้ และที่ตั้งใจจะกระทำให้ดียิ่งขึ้นไป ขออำนาจบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ท่านทานะทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยืนนานในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลขอให้สำเร็จที่ผลดังกมลที่มุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวประพฤติปฏิบัติธรรมให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและรับพรพระสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตุสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานะอุปกาปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย
วิ
วาชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโค
วินาศตุมา เตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปัจจาย
โน
จันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลารัตนันตยานุภาเวนะรัตนันตยเตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปันทวาเน
กา
อันตรายปิวินาสันตุเสสตุชยเสติธนาลาภังโสเทภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุนเทจยสว สัตวาสาจะอายุจะเชียวเสนเทภวันตุเตภวตุสาพมังคลาราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ทิ
ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต ขอให้บุญรักษาให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจปรารถนาสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน